ในบรรดาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชื่อดังของโลก เครื่องดื่มใสๆไร้กลิ่นไร้สีอย่างวอดก้า ก็มีความเป็นมาน่าสนใจไม่เบาเลยนะคะ ถึงแม้เทียบกับเบียร์และไวน์แล้ว อาจเก่าแก่ไม่เท่านะคะ วันนี้ Al Society จะพาไปทำความรู้จักกับวอดก้ากันนะคะ วอดก้านั้นประกอบด้วยน้ำบริสุทธิ์กับเอทานอลเพียงสองอย่างเท่านั้นค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากการผลิตยานะคะ โรงกลั่นเองก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนั้นต่างจากวอดก้าที่เรารู้จักไปคนละเรื่องเลยล่ะค่ะ สีก็จะเข้มหน่อยๆ แอลกอฮอล์ก็จะน้อยหน่อย วอดก้านั้นผลิตจากวัตถุดิบอะไรก็ได้ที่เป็นแป้งหรือน้ำตาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่ง ข้าวสาลี ไปจนถึงหัวหอม บีทรูท นม เบคอน แต่เชื่อว่าทำจากข้าวสาลีและข้าวไรซ์จะดีที่สุดนะคะ จะเริ่มด้วยการนำวัตถุดิบมาหมัก แล้วกลั่นด้วยเครื่องกลั่น เพื่อให้ได้แอลกอฮอล์เข้มข้น วอดก้าโดยทั่วไปจะผ่านการกลั่นสี่ครั้งค่ะ ยิ่งมากครั้งยิ่งมีปริมาณแอลกอฮอล์สูง สูงที่สุดคือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นำมากรองผ่านตัวกรอง ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ จะมีผลในการดึงรสหรือเพิ่มรสเข้าไปได้ จึงมีผลกับกลิ่นและรสของวอดก้าอย่างมากค่ะ ตัวกรองยอดนิยมที่เรารู้จักกันดี มันก็คือถ่านที่ทั้งใช้ดีและหาง่ายนั่นเอง จากนั้นจึงนำผลที่ได้มาผสมกับน้ำบริสุทธิ์และบรรจุขวดแก้ว เพื่อไม่ให้แร่ธาตุอื่นมาเจือปนนะคะ กลิ่นและรสรวมทั้งความหนักและเบาที่ต่างกันนี้ก็ต่างกันไปตามแต่ละแบรนด์ด้วยค่ะ หากลองชิมเปรียบเทียบกันก็จะสังเกตได้เลยค่ะ คำว่าวอดก้าปรากฏในดิกชันนารีของรัสเซียช่วงกลางทศวรรษที่ สิบเก้า และมีปรากฏในวรรณคดีอังกฤษช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ แต่ในโปแลนด์มีหลักฐานการผลิตวอดก้าเก่าแก่กว่านั้นค่ะ คือตั้งแต่ยุคกลางศตวรรษที่ ห้า ถึง สิบห้า เริ่มมี blend ที่มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ สิบหก จนกระทั่งการผลิตวอดก้าถูกผูกขาดโดยขุนนาง และเริ่มมีการส่งออกไปทั่วยุโรปด้วยค่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง การเข้ามาของรัฐบาลมาร์กซิสต์ เลนินิสต์ ทำให้มีการปันส่วนการขายวอดก้า ส่งผลให้ผู้ผลิตย้ายถิ่นฐานไปยังฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา เมื่อยุค Prohibition Era ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มาเยือนสหรัฐ วอดก้ากลับได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ ด้วยความที่มีสีใส ซ่อนง่าย และมีปริมาณแอลกอฮอล์สูง ประกอบกับผู้คนที่ต้องอดเหล้า เริ่มเปิดรับรสชาติใหม่ๆ จึงมีการทำตลาดวอดก้าในสหรัฐเป็นครั้งแรกโดยสเมอร์นอฟในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบสี่ และแอบโซลูตที่เข้ามาจับตลาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ กลับมาที่โปแลนด์ค่ะ การปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทำให้ลัทธิคอมมิวนิสต์ล่มสลาย เป็นจุดกำเนิดของวอดก้าแบรนด์ใหม่ๆ เป็นจุดจบของสหภาพโซเวียตที่ตามมา ทำให้การเดินทางไปยังโปแลนด์ ยูเครน และรัสเซีย อิสระยิ่งขึ้น ชายผู้หนึ่งเดินทางไปยังเมืองจูราดอฟในโปแลนด์ แล้วเกิดติดใจเครื่องดื่มท้องถิ่นเข้า จนนำกลับมานิวยอร์ก จึงเป็นจุดกำเนิดของเบลเวเดียวอดก้า ที่จับตลาดซูเปอร์พรีเมียมวอดก้าเป็นแบรนด์แรกนั่นเองค่ะ ซูเปอร์พรีเมียมยังไงนะล่ะคะ อย่างที่บอกว่าวอดก้าของเบลเวเดียทำจากวัตถุดิบสองอย่างเท่านั้น อย่างแรกคือข้าวไรย์จากเมืองจูราดอฟ เมืองเล็กๆ ห่างจากกรุงวอร์ซอ สี่สิบห้า กิโลเมตร ที่ตั้งของที่ราบมาโซเวียนเพลน แหล่งผลิตเดียวในโลกของข้าวไรย์สายพันธุ์นี้ค่ะ อย่างที่สองคือน้ำ ซึ่งมีสัดส่วนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของวอดก้าหนึ่งขวด เบลเวเดียมีแหล่งน้ำใต้ดินบริสุทธิ์เป็นของตัวเอง เพราะต้องควบคุมให้ไร้สิ่งเจือปน และเพราะวัตถุดิบทุกอย่างผลิตในประเทศ จึงเรียกได้ว่าเบลเวเดียเป็น Polish วอดก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้ววอดก้าที่มีรสชาติล่ะ เขาใส่อะไรลงไป สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ผู้ผลิตอาจใส่น้ำตาล เครื่องเทศ ผลไม้ หรือดอกไม้ลงไป แต่ทุกอย่างเป็นกระบวนการที่ทำหลังจากการกลั่นแล้ว อย่างไรก็ตาม เขาไม่แนะนำให้ดื่มวอดก้าแบบแช่แข็งนะคะ เพราะอุณหภูมิเยือกแข็งของแอลกอฮอล์นั้นต่างกับอุณหภูมิร่างกายของคนเรามาก อาจทำให้กระเพาะเป็นแผล หรือเกิดอาการขาดน้ำและอ่อนเพลียได้ค่ะ ทางที่ดีดื่มในอุณหภูมิปกติดีที่สุด หรือถ้าอากาศอบอุ่นอย่างบ้านเรา แช่เย็นสัก สิบหกถึงสิบแปด องศา หรือดื่มแบบ on the rock จะอร่อยที่สุดเลยล่ะค่ะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ